โมเมนตัมก่อนเท่ากับซิกมาโมเมนตัมหลังอ่ะคนนี้มีโมเมนตัมคือสองถามว่ามวลคูณความเร็วไงคนนี้เป็นอะไร ศูนย์ ถามนะ คนนี้เป็นหนึ่งจุดไอ้ศูนย์จุดเท่าไหร่ ศูนย์จุดสอง บวกกับ ศูนย์จุดสาม v ย้ายไปลบนะครับจะเหลือหนึ่งจุดอะไร หนึ่งจุดแปด เท่ากับ ศูนย์จุดสาม v งั้น v ออกมาเป็นเลขหกนะใครผิดดูตรงไหนด้วยนะว่าเราผิดตรงไหนติ๊กไปด้วย คิดเลขผิดหรือเปล่า ใครบอกว่าติดกันไปมีพิมพ์อ่ะ มันไม่เท่ากัน เขาไม่ได้บอกว่าติดกันไปใจเย็นๆมันก็จะให้มันติดกันไปอยู่นั่นแหละแหม มันไม่ติดไป โอเคนะอ่ะแก้มืออีกรอบหนึ่งข้อสิบสาม แก้มืออีกรอบหนึ่ง แก้มืออีกรอบหนึ่ง ข้อสิบสามโจทย์เฮฮามากเลยมึงโจทย์เนี่ย เหยี่ยว เหยี่ยวตัวหนึ่ง มีมวล หนึ่งจุดแปด บินจับนกเขา นกเขาคือนกเขาจริงๆไม่ใช่คำแสลงนะครับนกเขาจริงๆนะครับ นกเขามวล ศูนย์จุดหก จับทางด้านหลังด้วยนะ อู้ เหยี่ยวเกนะครับถ้าเหยี่ยว ความเร็วมีเป็นยี่สิบแปดนะครับความเร็วนกเขาเป็นแปดนะครับ หลังจากการจับเหยื่อของเหยี่ยวความเร็วจะเป็นเท่าไหร่ นี่คือโจทย์ที่มันประยุกต์กับเรื่องจริงนะ ติดกันไปเพราะเวลาเหยี่ยวจับนกเขาอ่ะก็จิกแล้วก็ติดไปเป็นก้อนเดียวกันโอเคป่ะเชดโดนี่เราต้องมาคำนวณความเร็วเหยี่ยวเหยี่ยวนะไม่ได้เยี่ยวนะ ความเร็วเยี่ยวนี่ไม่ใช่บทนี้นะครับเดี๋ยวม ห้าจะมีบทหนึ่งคำนวณความเร็วเยี่ยวได้นะครับ ชื่อเรียกชื่อว่าบทของไหล เรียนไปเลยครับเต็มที่ครับ หาความเร็วเยี่ยว <coughs> เหล็กไหลอะไรวะมึงได้ยินแวบๆเหล็กไหลเหล็กไหล ลองดูครับเลขลงตัว ยี่สิบกว่า เลขลงตัวยี่สิบกว่าใบให้ เลขลงตัว เหยี่ยวว่าไงดีวะ เหยี่ยว เหี้ยเหยี่ยวกู โมนกเขาว่าไงวะ นกเขาต้องเล็กๆนกเขา นกเขาผมใหญ่ <laughs> นกเขาเลย เออกูจะว่านกเขาไงให้มันไม่เหี้ยนี่นกเขา ไอ้เหี้ยเหยี่ยวนกเขานะครับ ไอ้เหี้ยภาพโคตรแย่เลยวะ นี่มันเหยี่ยวหรือแบทแมนเนี่ย เป็นภาพที่ดูอุบาทมากเลยครับจินตนาการสำคัญกว่าความรู้น้อง บทอะไรกูไม่มาสอนศิลปะ อ่ะโอ้โห ของเครื่องคิดเลขได้ด้วยเหรอตอนสองห้ามกดไหมเหรอ นกเขามวล หนึ่งจุดแปด อัน หนึ่งจุดแปด คูณ ยี่สิบแปด ปึ๊บปึ๊บบวกกับนกเขาเป็น ศูนย์จุดหก คูณกับ แปด ปึ๊บปึ๊บเท่ากับติดกันไปนี่พี่เอา หนึ่งจุดแปด บวก ศูนย์จุดหก กันนะ แล้วก็ v ตัดได้นี่หว่าเอา ศูนย์จุดหก ตัดอะ ท่องสุขุมแม่ ศูนย์จุดหก เป็นป่ะ ศูนย์จุดหก สาม หนึ่งจุดแปด ศูนย์จุดหก หนึ่ง ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดหก คูณ สี่ ได้ สองจุดสี่ ก็กลายเป็น ยี่สิบแปด คูณ สาม บวก แปด ยี่สิบแปด คูณ สาม เอาเจ็ดเอาสี่ตัดได้อีกนะ สี่ตัดอีกก็เป็นเหลือ สอง กับ เจ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด บวก สี่ เอ๊ะ กูเคสเขาทีละนี่ว่ะ เร็วเกินไปสี่ตัดกันนะ สองอันนี้สองเออสอง เออยี่สิบสามโอ้ โอเคนะครับเลขมันดูกือกือ ดูประหลาดประหลาด ทำไมตัง ดูประหลาดประหลาด เฮ้ยตังไม่รู้เรื่องเลยเขาเขาแซวเราอยู่ เราจะ อ๋อจ้าจ้า ใครเครื่องติดนะครับข้อสิบสี่เลยครับ โอ้เครื่องมันติดเหลือเกิน ข้อสิบสี่เนี่ยแนะนำนะหาความเร็วของเอกก้อนที่เราไม่รู้ให้ได้ก่อน ที่เหลือที่ช่วยช่วยให้ ไปเรื่อยๆ โมเมนตัม โมเมนตัมกับโมเมนต์นี่คนละเรื่องกันนะโมเมนต์ที่เราเรียนตอนสมดุลนี่คือหมุนนะคนละเรื่องกัน โมเมนต์มีทิศตามเข็มทวนเข็มอะไรอย่างเงี้ยต้น ไอ้นะ อะไร จริงเหรอ จริงเหรอ
กูจำไม่ได้วะ เรียนบ้าง กูตั้งใจเรียนกูไม่ได้หลับ
ฮะ วีเท่าไหร่ไม่บอก ฉันจำไม่ได้ อ่ะ ข้อนี้เคยเป็นข้อสอบโรงเรียนเราเหมือนกันนะครับแต่ว่าคนละเลขกันคือแนวนี้มันถามทุกโรงเรียนแหละไอแนวว่าหลังชนพลังงานหายไปเท่าไหร่เนี่ยนะครับ มาพร้อม ข้อสิบสี่ครับวัตถุมวลสิบเร็วหกอ่ะพี่วาดไปก้อนนี้มวลสิบนะครับเร็วหกเมตรต่อวินะครับเข้าชนก้อนยี่สิบก้อนยี่สิบบอกกูอยู่นิ่ง โอเคนะครับปึ๊บหลังชนก้อนแรกกระดอนกลับด้วยความเร็วสองอ่ะก้อนสิบเนี้ยกระดอนกลับ ความเร็วสอง โอเคนะครับแล้วก็อีกก้อนหนึ่งเราไม่รู้ว่าเร็วเท่าไหร่ โจทย์ถามว่าพลังงานจลน์เปลี่ยนไปเท่าไหร่อาฟัง จะหาพลังงานจลน์เราต้องใช้หนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองถูกป่ะ ประเด็นคือเราหาได้ทุกตัวเลย ยกเว้นตัวนี้ งั้นข้อนี้นะ หนูต้องเอากฎอนุรักษ์โมเมนตัมหา V ก่อนโอเคป่ะ งั้นเริ่มต้นพี่ทำงี้ อ่ะหา V ก่อน ทีละขั้นนะ ผลรวมโมเมนตัมก่อนเท่ากับผลรวมโมเมนตัมตอนหลัง นี่สิบคูณหกเป็นหกสิบอันนี้เลยนะ บวกกับศูนย์เท่ากับคนนี้ระวังนะ การเด้งกลับหลังเนี่ยคือไปทางซ้าย ปกติแล้วเราชอบนิยมให้ขวาบวกใช่ไหมงั้นคนนี้กระดอนกลับซ้ายติดอะไร งั้นไม่ใช่ยี่สิบธรรมดาต้องเป็นลบอะไร ลบยี่สิบนะครับ แล้วบวกกับยี่สิบ v ถามป่ะคิดธรรมดาเลย งั้นพี่ย้ายยี่สิบมาบวกหกสิบกลายเป็นแปดอะไรแปดสิบเท่ากับยี่สิบ v งั้น v กลายเป็นเลขอะไรสี่
เนี่ยพี่ที่หนูได้เรียนก่อนแล้วไปสอบ
นะโรงเรียนมีข้อนี้ด้วยเหรอ
ไม่มันเป็นใคร
คล้ายๆแต่มันอยู่ในคลิป
มันดูไม่จบ มันไม่ทันมันอยู่ข้อสอง มันอยู่ข้อสองค่ะ
อ่ะโอเค
พี่แวนขออนุญาตไม่ไหวแล้วเมื่อย
อ๋อตีนมาวางบนโพเดียมนะเยี่ยมอ่ะเฮ้ยต่อต่อนะ ได้ V แล้วอ่ะทำไงทุกคนดู เราต้องหาว่าพลังงานจลน์เปลี่ยนไปเท่าไหร่ใช่ไหมงั้นพี่ทำงี้พี่หาพลังงานจลน์ตอนแรกก่อน อี เค ตอนก่อนก่อน มีกี่ตัว ตัวเดียวตัวเดียวเพราะคนนี้ไม่มีความเร็ว ก็หนึ่งส่วนสองพี่แทนเลขนะ M คือสิบ V คือหกกำลังหกกำลังสองได้สามหกสามหกคูณสิบเป็นสามร้อยหกหารสองเหลือร้อยแปดเลยตอนแรกร้อยแปดสิบจูลนะถามมาอ่ะ อี เค ตอนหลัง อี เค ตอนหลังก็หนึ่งส่วนสองอ่ะก้อนนี้นะก้อนนี้นะ มวลคือสิบความเร็วเท่าไหร่ไม่ต้องติดลบเพราะว่าพลังงานไม่มีทิศถูกไหมบวกกับนะครับหนึ่งส่วนสองมวลคือยี่อะไรยี่สิบเร็วคือพิงหาเลยสี่กำลังสองอันนี้ได้สี่สิบหารสองยี่สิบบวกกับอันนี้ร้อยหกสิบเฮ้ย เฮ้ย พลังงานหายไหมครับ แสดงว่าพลังงานหายไปกี่จูล
ร้อยบวกได้ร้อยแปดสิบ
เอาเหรอชิบหาย เลขเดียวกันแหละข้างบนล่างอ่ะหายไหมครับ แสดงว่า
แปลว่า
พลังงานเปลี่ยนไปเท่าไหร่ศูนย์มันเป็นการอนุรักษ์พลังงาน แต่ถ้าหนูคิดแล้วมันน้อยกว่าร้อยแปดสิบต้องเอาตอนแรกลบตอน เช่นสูนะตอนหลังหนูคิดได้ร้อยหนึ่งก็คือหายไปเท่าไหร่แปดสิบถ้าตอนหลังหนูคิดได้ร้อยยี่สิบก็คือหายไปหกสิบโอเคนะคะ แต่ตอนหลังไม่เพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะคะ ต้องน้อยลงนะ ถ้าเพิ่มขึ้นแสดงว่าอาจารย์แต่งเลขผิดเข้าใจป่ะแต่งเลขไม่สมกับความจริงนะครับงั้นข้อนี้ตอบหายไปศูนย์เพราะว่าพลังงานไม่เปลี่ยน เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เราจะมาดูประเภทของการชนและ ประเภทของการชนและ ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวช่วงท้ายจะเป็นสองมิติที่เรารู้สึกว่ามันยากๆนะครับ อ่ะ โอเค เสร็จยัง การชน อันนี้อาจจะออกเป็นทฤษฎีได้ด้วยนะครับ และออกคำนวณได้ด้วยนะครับ การชนมีสองประเภท คือชนแบบยืดหยุ่นกับชนแบบไม่ยืดหยุ่นนะครับ อ่า การชนแบบยืดหยุ่นนะครับ เป็นการชนที่ไม่เสียพลังงาน และถ้าเอาให้ถูกคือพลังงานจลน์เนี่ยนะครับ อาจารย์มึงอะเขียนผิด เขียนไม่เขียนไม่เสียพลังงาน ไม่จริง ต้องพลังงานจลน์อย่างเดียวนะครับ นี่คือนิยามของยืดหยุ่น นะครับอ่ะ ที่ส่วนใหญ่หลายหลายโรงเรียนหลายๆที่เขาก็เขียนแต่พลังไม่เสียพลังงานไง ให้เด็กจำไปเลยที่จริงมันเฉพาะพลังงานจลน์นะเขียนนะครับอ่ะต่อนะ อันที่สองครับ อันนี้พี่เว้นไว้ประมาณสามบรรทัดนะนิดนึงนะอันบรรทัดที่สองนี้ครับพี่เขียนเป็นไม่ยืดหยุ่นอ่า ไม่ยืดหยุ่นก็คือเสียพลังงาน อันนี้เป็นการชนสมจริงครับ เพราะของจริงทุกครั้งเนี่ยต้องมีการเสียพลังงานจลน์อยู่แล้ว โอเคนะครับ อ่ะ ไม่เสียพลังงานจลน์กับเสียพลังงานจลน์นะครับ ถ้าชนแบบยืดหยุ่นหรือไม่ยืดหยุ่นยังไงก็ตาม ถ้าไม่มีแรงภายนอกมาทำเรายังสามารถใช้ซิกมาโมเมนตัมก่อน เท่ากับซิกมาโมเมนตัมตอนหลังได้เสมอ ถ้าเป็นการชนที่ไม่มีแรงภายนอกนะครับ ไม่ว่ายืดหยุ่นหรือไม่ยืดหยุ่นได้หมดเลย ตัวนี้ใช้ได้หมด อ่ะ โอเค ชดึบชดึบ แบบนี้ เพียงแต่ว่าถ้าเป็นอันบน มันจะมีสมการเพิ่ม เนื่องจากว่ามันไม่เสียพลังงานจลน์ใช่ไหมครับ แสดงว่าพลังงานจลน์ตอนแรกกับตอนหลังต้องมีค่าเป็นไงเอ่ย พี่ก็เขียนเป็น อี เค ก่อนเท่ากับ อี เค หลังได้ด้วย จะใส่ซิกมาหรือไม่ใส่ก็แล้วแต่ แต่ตอนหลังเนี่ยไม่ใช่ ตอนหลังเนี่ย อี เค ก่อนเนี่ยจะมากกว่า อี เค ตอนหลังไม่ใช่สมการนะครับ โอเคไหม มันหายไปไง โอเคนะครับ ชึบชึดดึบ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจอโจทย์ที่เป็นทฤษฎี เขาอาจจะถามว่าการชนแบบยืดหยุ่นเป็นไปตามเงื่อนไขใด หนึ่ง อนุรักษ์โมเมนตัมเสมอ สอง อนุรักษ์พลังงานเสมอ สาม ไม่อนุรักษ์โมเมนตัมแต่อนุรักษ์พลังงานมีแบบให้มึงงงอ่ะเข้าใจป่ะจำไว้มึงอนุรักษ์สองอย่างคือโมเมนตัมกับพลังงานจลน์ แต่อาจารย์มึงจะเขียนแค่พลังงานไม่เขียนจลน์ นะครับ <coughs> ก็เอาไว้ดูไว้นะครับ คราวนี้อ่ะมันดับเหรอก็รอแล้วติดอ่ะเห็นไหมติดแล้วนะครับ จอดับนี่มันเกิดจากการที่ ไฟมันไฟไม่พอมึงคิดอะไรทะลึ่งจอดับกูรู้จอดับมึงผวนกลับแล้วนะ จริงเหรอทำไมม สี่รุ่นนี้ไม่ทะลึ่งเลยวะม ห้านี่ไปไกลแล้ว เอออ่ะโอเคเฮ้ยลองดูโจทย์นะครับข้อที่สิบห้าครับ ข้อที่สิบห้า จอดับดับจอคนดี ปิดเทอมนี้ไปบวชสามเณรนะเป็นคนดีเหลือเกินนะครับ
ไอการบวชไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไอการบวชไม่ได้
เป็นอิสลาม
ไม่ใช่
เป็นคริสต์ จริงเหรอ
มันมันบอกเลยว่าจับจอ มันบอกเลยจับจอ
จับ อะไรมึงจับจอดับจอ อ่ะเฮ้ยทุกคนข้อสิบห้า พร้อมไหมครับอ่ะ เฮ้ยเขาบอกว่าวัตถุ A มวลหนึ่งกิโลกรัมเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสี่นะครับบนพื้นราบที่ไม่มีความเสียดทานชนกับวัตถุ B ที่หยุดนิ่งครับหลังการชนนะครับวัตถุ A กระดอนกลับโดยมีอัตราเร็วลดลงครึ่งหนึ่งนะครับถ้าการชนนะครับเป็นการชนแบบยืดหยุ่นขีดเส้นใต้เลยเขาบอกมาเองนะยืดหยุ่นนะครับแต่ว่าเสียพลังงานไหมข้อนี้ ไม่เสียนะครับเขาถามว่าอัตราเร็วหลังชนของ B เป็นเท่าไหร่อ่ะ เฮ้ยอันนี้ก้อน A ก้อน A เนี่ยเป็นหนึ่งใช่ไหม แล้วก็ความเร็วเป็นสี่นะครับ แล้วก้อน B เนี่ยนะครับไม่ได้บอกมวลหยุดนิ่งความเร็วเป็นศูนย์ตอนหลังเขาบอกว่า A เนี่ยกระดอนกลับโดยอัตราเร็วลดลงครึ่งหนึ่งก็เหลือแค่ สองคำถามคือ B ความเร็วเท่าไหร่นะครับ พี่มั่นใจมากเลยนะว่า B B ต้องไปทางขวา ก็มึงอยู่เฉยๆแล้วเพื่อนมาชนจากทางเนี้ยยังไงมันก็ต้องเด้งขวาแน่นอนโอเคป่ะอ่ะคราวนี้ต่อปัญหาคือแทนค่าเลยไม่ออกเพราะไม่รู้มวล B แสดงว่าเราจะติดกี่ตัวแปร สองใช่ไหมคือติด V คนนี้ใช่ไหมที่เราจะหาและติด เอ็ม บี มันเลยต้องใช้สองเงื่อนไขนี้ไงเพราะเขาอุตส่าห์บอกแล้วว่าเป็นการชนแบบอะไร ยืดหยุ่นนะครับอ่ะมาลุยงั้นพี่จัดการคิดโมเมนตัมก่อนนะดู มันจะติดสองตัวแปรครับ พร้อมนะ เริ่มต้นโมเมนตัมคนนี้คือ สี่ คนนี้คือศูนย์ยังรอดอยู่เพราะว่าเร็วเป็นศูนย์ไง โอเคป่ะตอนนะตอนหลังเนี่ยนะครับคนนี้เด้งกลับว่ะใช้สองธรรมดาไหม ต้องเป็นลบอะไร ลบสองบวกกับ เอ็ม บี ไม่รู้แล้ว V จะหา เห็นป่ะงั้นพอย้ายข้ามไปเราจะได้ว่าหกเท่ากับ เอ็ม บี วี แล้วเราก็หาไม่ได้เพราะเรายังไม่รู้ เอ็ม บี เห็นป่ะ งั้นเราก็เลยต้องใช้เงื่อนไขที่สองเพราะข้อนี้เขาบอกว่าเป็นการชนแบบยืดอะไร ยืดหยุ่นงั้น อี เค ก่อน อี เค หลังต้องมีค่าเป็นไง เท่ากันงั้นลองคิดนะครับพร้อม อี เค ก่อนเท่ากับ อี เค หลัง อี เค หาจากนะหนึ่งส่วนสองอ่ะพี่เอาเลขแทนเลยนะ M คือ หนึ่ง V คือ เออกำลังสองอีกบวกศูนย์หน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวน้องน้อยใจโอเคนะครับอ่ะก้อนนี้ก็เป็นหนึ่งส่วนสองมวลคือ หนึ่งความเร็วคือสองคนนี้เป็นหนึ่งส่วนสอง เอ็ม บี วี กำลัง สอง อ่ะคิดเลขเยอะนะสี่กำลังสองเป็น หารสองเหลือ แปดอันนี้เป็นแปดเท่ากับอันนี้กลายเป็น สองบวกกับหนึ่งส่วนสอง เอ็ม บี วี บี กำลังสอง V กำลังสอง ย้ายไปลบเหลืออะไร หกคิดตามพี่นะพี่อย่าเขียนบรรทัดเยอะย้ายสองไปลบแปดเหลือหกเอาสองไปคูณเป็น สิบสองทำป่ะสิบสองเท่ากับ เอ็ม บี วี กำลังสองและเราก็จัดการเอาสองสมการนี้มาแก้หา v ก็จบ โอเคป่ะ แก้ยังไงมีวิธีแก้เป็นล้านแบบอะครับเอางี้ได้นะ เอ็ม บี ของเราเนี่ยเท่ากับอะไรเอ่ยหกหารด้วย v ใช่ไหมหนูก็เอามาแทน หกหาร v v แต่เป็นหนึ่งตัวเอาหกไปหารสิบสองได้สองครับงั้นหนูจะตอบสุดท้ายคือ v เป็นเลขอะไร เลขสองไม่ว่าหนูจะแก้ด้วยวิธีไหน ฮะ ย้ายลบสองไปก็หกไง เอาสองมาคูณ เร็วเกิน High speed teacher ก็จะทุ่มได้ กูต้อง high speed แล้วถ้าตอนนี้หกโมงยี่สิบกูก็ทดให้ดูทุกบรรทัดอะ ประเด็นคือจะบอกอะไรให้นะครับ ถ้าเป็นอันนี้มึงคิดเลขทันกูไหม อันนี้อย่างนี้วาร์ปเสร็จจะตอบสองโอเคป่ะเออ คือถ้ามันหกโมงยี่สิบอะกูคิดละเอียดให้มึงดูอยู่ตอนนี้มันหกโมงห้าสิบห้าโอเคนะครับ เลทนิดนึงนะครับ สักทุ่มกว่าๆนะ ทุ่มห้าเก้า กูยอกูยอ ทุ่มห้าเก้าเนี่ยเมื่อวานมห้า ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่ อ่ะโอเคเฮ้ยนิดนึงบอกความลับให้จริงๆแล้วนะถ้าคนทำโจทย์มาเยอะมากๆมันจะพบว่า ถ้าเป็นยืดหยุ่นอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับมันมีสูตรลัดอยู่อันนี้บอกเลยว่าเป็นสูตรลัดนะเพราะว่าเขาจะเอาสองสมการนี้มารวมร่างกัน และหนังสือเรียนน้องก็เขียนสูตรนี้ด้วยงั้นพี่ก็ใช้ได้เย่ ยู หนึ่งบวก วี หนึ่งเท่ากับ ประเด็นคือ มันจำยาก จำยากไงรู้ไหม คนนี้เป็นก่อนหลังก่อนหลัง แต่นี่ไม่ใช่ก่อนหลังนะ นี่เป็นก้อนหนึ่งก้อนสอง งั้นสูตรนี้แสดงว่าใช้สามก้อนได้ไหม ไม่ได้นะครับงั้นต้องใช้ได้แค่สองก้อนและต้องเป็นแค่การช่วยยืดหยุ่นเท่านั้นถ้าไม่ยืดหยุ่นใช้ไม่ได้ถามว่ามันดีกว่ายังไงอะลองดูนะถ้าสมมตินะพี่อ่านหนังสือมาครบทุกหน้าและพี่จำกรอบสีเขียวนี้ได้ข้อนี้พี่ทำแค่นี้เลย ยู เอ วี เอ เท่ากับ ยู บี บวก วี บี เห็นไหม ยู เอ คือ สี่ วี เอ เนี่ยดูดีนะไปทางซ้ายเป็นลบอะไร เออ ยู บี คือ วี บี จะหางั้น V เป็นเลขอะไรเลย เท่ากันไหม สั้นกว่าเยอะ ถ้าอ่านหนังสือมาครบอ่ะ ก็เร็ว ประเด็นคือตอนอ่านนะอ่านมาไม่ครบไง บางคนใช้ทุกครั้งไม่ได้นะมึงมึงจะใช้อย่างนี้ได้ก็ต่อเมื่อเขาบอกว่าเป็นการชนแบบยืดอะไร เขาต้องพิมพ์มานะไม่ใช่มึงเติมเองอ๋อยืดหยุ่นเขียนเพิ่มไป มึง ถ้ามันฟุกก็ดีถ้ามันไม่ยืดก็สวยเข้าใจป่ะ คือมึงอย่าเพิ่งตั้งว่ามันต้องยืดหยุ่นทุกข้อ ไม่จำเป็นอะไรแยกออกจากกันแต่ว่าไม่ยืดหยุ่นก็ได้ ก็ดันบังเอิญฟลุกว่าถูกไงแค่นั้น ทำไมมีคนเสือกถูกเรื่องนี้กันเยอะวะ อ่ะ พี่ว่าหลายคนรอคอยข้อสิบหกเหมือนกันเนี่ย ข้อสิบหกรู้สึกว่ามันพอเรารอคอยข้อสิบเก้ามึงรีบไปเกิน ข้อสิบหกออกสอบใช่ไหม
ใช่
ใช่ป่ะเก็บคะแนน และรู้สึกว่าไม่มีช้อยด้วยของอาจารย์เราอะ
ใช่ ใช่ เราก็ให้มาให้ตอบข้อห้า
ก็ก็ก็เป็นช้อยกันตายของอาจารย์เขาไง <laughs> วันหลังมึงตอบห้าทุกข้อเลยห้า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 นะครับ อ่ะเฮ้ยเฮ้ย ข้อสิบหกนะครับข้อนี้จริงๆแล้วมันจะเป็นหน้าสุดท้ายของชีทที่เราเรียนที่เราเรียนเลย ใช่ไหมที่ของห้อยก็ยิงลูกปืนทะลุไปอะไรเงี้ยนะครับมันมีสองกรณีทะลุกับไม่ทะลุเดี๋ยวพี่พูดเรื่องสองเคสให้ฟังเอาเคสข้อนี้ก่อนข้อสิบหกครับ ยิงลูกปืนมวลสิบกรัมนะครับในแนวระดับนะครับด้วยความเร็ว หนึ่งพัน เมตรต่อวินาทีเข้าไปฝังในเป้ามวลห้ากิโลกรัมคำว่าฝังคือไม่ทะลุนะ เขาบอกว่าซึ่งผูกเชือกแขวนไว้ในแนวดิ่งครับเป้าจะแกว่งขึ้นไปสูงจากตำแหน่งเดิมกี่เซนติเมตรนะครับนี่คือคำถามอ่ะดูนะครับ เวลาจะโจทย์อย่างนี้นะบังคับเลยแกต้องนึกภาพให้ออกถ้าอาจารย์สอนโดยที่ไม่เคยวาดรูปให้ดูเลยถือว่าใจร้ายมากนะครับอ่ะ พอรูปมันเป็นอย่างเงี้ยอ่ะวาดให้ดู นี่คือลูกปืน โอเคป่ะ ลูกปืนวิ่งด้วยความเร็วเท่ากับ หนึ่งพัน อ่ะจัดเลย หนึ่งพัน เมตรต่อวิ โอเคนะครับและนะครับมีเป้าแขวนไว้อยู่กับเพดานนี่คือเป้า อะไรประมาณนี้ โอเคป่ะ ประเด็นคือข้อนี้มันไม่ทะลุมันฝังแสดงว่านี่คือเหตุการณ์ก่อนใช่ไหมเหตุการณ์ตอนหลังคือมันจะต้องฝังกลายเป็นเนื้อเดียวกัน และไปด้วยกันด้วยความเร็วค่าหนึ่งซึ่งเรายังไม่รู้ เห็นป่ะ ประเด็นคือมันไปทางขวาไม่ได้ เพราะติดเชือกถ้าไม่มีเชือกมันจะไปทางขวาอย่างนี้เลย โอเคป่ะแต่มันติดเชือกงั้นเวลามันโดนชนแล้วมันจะต้องไปอย่างนี้ แกว่งขึ้นเข้าใจป่ะถ้าไม่มีเชือกมันก็วิ่งทางขวาพอมีเชือกปุ๊บมันเลยทำได้เพียงแค่ว้าวขึ้นไปอย่างนี้นะครับก็เป็นภาพเหตุการณ์ตอนหลังกันเนาะ ประมาณนี้ อาจจะดูภาพเล็กลงประมาณนี้คร่าวๆ โจทย์ถามว่ามึงขึ้นไปได้สูงเท่าไหร่ครับ นี่คือคำถาม สูงที่สุดแสดงว่าขึ้นไปมากกว่านี้แม่แล้วความเร็วตรงจุดนี้ต้องเป็นอะไร เป็นศูนย์นี่คือรูปวาดก่อนเลย รอได้วาดก่อนเลย ข้อสุดท้ายชี้โรงเรียนพี่ว่าปลายภาคก็ออกเชื่อพี่ป่ะป่ะ แต่พี่ว่าปลายภาคแม่งออกฝังเพราะว่าตอนเก็บคะแนนออกทะลุ แต่ฝังกับทะลุเนี่ยค่าเท่ากันความยาก <laughs> นั่นคือเสียงกำลังเจาะ เรียนฟิสิกส์มากๆมาดีนะยิ่งเรียนครบทุกบทนะมันจะเริ่มมองโลกภายนอกรอบข้างแบบไม่ปกติต่อไปแล้วเอ้ยนี่เป็นหลักการนี้นี่เป็นหลักการนั้นจะเริ่มเครียด ขนาดจะต้มสุกี้กินยังลังเลเลยว่าเอ้ยสุกหรือยังวะอันนี้เหล็กหรือน้ำเดือดสู่อุณหภูมิเพิ่มมากกว่ากัน หาแรงเสียดทานอะไรเงี้ย ถูสบู่ไม่มีความสุขเลยอะทำไมฝืดจังวะอะไรอย่างเงี้ยเออ อ๋อมิวเยอะเพราะขนเยอะอะไรเงี้ยนะครับคนละเรื่องกัน อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟังโจแบบนี้นะบังคับเลยเองต้องหาความเร็วตอนที่มันเพิ่งชนกันเสร็จก่อนโอเคป่ะ ดูนะอ่ะ งั้นพี่หา v ก่อน เจอผลรวมโมเมนตัมก่อนเท่ากับผลรวมโมเมนตัมตอนหลัง นะครับอ่ะ คนนี้มวลเท่าไหร่นะกี่กรัม สิบกรัมอ่ะไอโมเมนตัมเนี้ยสิบกรัมเนี่ยไม่ใช่สิบนะเว้ยต้องเป็นสิบส่วนพันถูกป่ะทำเป็นกิโลไงหารพันง่ายสุดแล้วทำเป็นกิโล แล้วคูณกับพันเพราะความเร็วแม่งพันหนึ่ง ไอเนี่ยอยู่นิ่งๆเป็นอะไร ศูนย์นะครับ ไอตอนที่ชนแล้วติดกันไปไฟนะ เป้ามวลกิโล เป้ามวลกิโล ห้าแต่ลูกปืนมวลสิบกรัมสิบกรัมมันคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ใช่ไหมงั้นจะกลายเป็น ห้าจุดศูนย์หนึ่ง แล้วก็ความเร็ว v m คูณ v ไงเพราะมวลเป้าคือห้าโลแต่มวลกระสุนแม่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง กิโล ตอนนี้มันตัดได้พี่ชอบอย่างนี้มันสวยดีป้าป้า กลายเป็นสิบเท่ากับ ห้าจุดศูนย์หนึ่ง v เอาจริงๆไหมมึงอยากปัดป่ะ กูมึงไม่ปัดจริงเหรอ มึงจะเอา หนึ่งจุดเก้าเก้า จริงเหรอกูไม่เอาเลยนะ ประมาณอะไร สอง ห้าห้ามาจากไหนมึง ใจเย็นใจเย็น อ่ะยังไม่เสร็จฟัง รูปเนี้ยฝั่งซ้ายเสร็จแล้ว ที่เหลือเนี่ยหนูคิดพลังงานเงยหน้าดูก่อนอ่ะฟังนี่คือจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ใหม่ นี่คือจุดจบ และหนูก็ใช้ e ก่อนเท่ากับ e ท้ายเหมือนเดิม โอเคไหมโดยที่เริ่มต้นมีพลังงานอะไร จนมาพอพี่แล้วมันสูงจากพื้นเท่าไหร่อ่ะกูสร้างพื้นปลอมให้มึงแล้ว รอดอออลักไดอุ๋งอุ๋งกูมาแล้ว โอเคป่ะนะครับงั้นจัดเลยมาลุย e ก่อนเท่ากับ e หลัง e เริ่มเท่ากับ e หลังอ่ะ e ท้ายอ่ะ เหมือนกันมันจะ e เหี้ยอะไรก็ได้เหมือนกันหมดแหละนะครับ เริ่มต้นหนึ่งส่วนสอง mv กำลัง จุดจบสูงอย่างเดียวเป็น mg ละ มวลเลขเหี้ยๆก็ตัดทิ้งได้ด้วยเย่นะครับโอเคไหมอ่ะหนึ่งส่วนสอง v คือ เออเท่ากับ g คือ แล้วก็ h สองกำลังสองได้ หารสองเหลือ เอาสิบไปหารเป็นศูนย์จุดอะไร ศูนย์ ศูนย์จุดสอง เมตร ยี่สิบ เซน ตกใจเลย อะไรของมึง ศูนย์จุดห้า อะไรมึง ถ้าเป็นข้อสอบที่โรงเรียนเรา แค่ตอนหลังมันไม่ฝัง มันทะลุ แต่มันจะให้ความเร็วของตัวทะลุมา มึงก็หา v ตัวเดิมอยู่ดี แล้วคิดเหมือนเดิมเป๊ะเลย จบ รู้สึกว่าข้อสอบควิซถ้าใครสอบวันนี้ ตอบ ศูนย์จุดสี่ห้า ข้อสุดท้ายแต่ไม่มีช้อยตอบข้อห้า เซ็งไหมเซ็งไหม
หนูลืมอ่านโจทย์ข้างบนว่าถ้าเกิดไม่มีคำตอบให้ตอบข้อห้าซึ่งหนูได้ไม่มีคำตอบหลายข้อแล้วหนูก็ตอบข้อ
มีมีข้อเดียว
ตอบข้อเดียว
<laughs> อ้าว ตัง
หาย
<laughs>
ไม่แล้วเพื่อน เอ๊ะเหรอ
สวยแล้วมึง ไม่มีคำตอบหลายข้อ
พี่หนูว่านะกูตอบ
อ่ะ
โคตรกิน
อ่ะ โอเค ผ่านนะครับ หน้าสุดท้ายเป็นสองมิติ สองมิติเอาอย่างนี้ไหมฮะสองมิติเนี่ยมันมีวิธียาวกับสั้น
เอา
ฉันรู้ว่าแกอยากได้อันสั้น แล้วฉันก็อยากสอนด้วย เพราะอะไร เพราะว่าอาจารย์หนูดูแค่หนูกาข้อไหน ไม่ได้ดูวิธีทำงั้นพี่ขออนุญาตนะครับ ใช้วิธีเหมือนที่พี่สอนคอร์สวิศวะนะ คอร์สม หกนะ ก็คือวิธีที่ทำให้เสร็จเร็วที่สุด
พี่พีพี่พีพี่คูณฉึก
ใช่นะครับ อ่ะ โอเค มาข้อสิบเจ็ด ใครที่เคยเรียนที่ไหนมา ติวที่ไหนมา รับรอง ไม่เคยเจอวิถีมวยวัดอย่างนี้แน่นอน ไม่ได้สูตรลัดด้วยนะครับ เป็นความรู้ที่น้องเรียนตอนแล้วมาแล้วตอนเทอมหนึ่ง แต่คุณครูหนูไม่ยอมมาใช้ ไม่รู้เพราะอะไร อ่ะมา ข้อสิบเจ็ดครับ พร้อม วัตถุมวล A วัตถุ A นะครับ มวลแปดกิโลกรัม เคลื่อนที่ทางบวก x บวก x ที่ขวาหรือซ้ายดี ขวาเนาะนะครับ ด้วยความเร็วสิบครับ แล้วเขาบอกว่าชนกับวัตถุ B นะครับ ซึ่งกำลังเคลื่อนที่ไปทางแกนบวก y ความเร็วเป็นหกนะครับ หลังจากชนทั้งสองติดกันไปเขียนใต้ครับ ติดกันไป อ่าจงหาความเร็วลับภายหลังการชนนะครับ อ่าดูนะครับ เริ่มต้นคนนี้มวลแปดนะครับ เร็วสิบโอเคไหม อีกคนนึงเนี่ยมวลสิบเร็วหกโอเคป่ะ ไอคนแรกบอกกูจะไปขวา คนที่สองบอกกูจะขึ้น สุดท้ายตอนชนกันก็เลยไปแบบขวาขึ้นมองออกไหมคนนึงขวาคนนึงขึ้นก็เลยกลายเป็นอย่างนี้นะครับ งั้นภาพตอนหลังครับก็จะกลายเป็นอย่างนี้ รูปเฮียตลอดกาลเลย มึงคิดลึก เชอรี่อ่าเชอรี่ดี ถ้าเป็นเงาะนี่เฮียเลยนะ เงาะมันมีขนไง
เป็นคนแบบนี้ไง
กูพูดถึงเงาะกูผิดตรงไหนวะ กูพูด <laughs> ใจเย็นใจเย็น อย่าเพิ่งแจกอย่าเพิ่งแจกนะครับ อ่ะ โอเค อ่ะฟังฟังฟัง คราวนี้นะครับพี่ต้องบอกกันเลยว่าถ้าทำวิธีเต็มนะครับพี่คิดเลยว่ามันต้องยาวและพี่มั่นใจมากว่าโจทย์อย่างนี้นะโรงเรียนหนูเนี่ยจะออกมาเป็นอย่างนี้เสมอฟังอันนี้เก่งเลยเพราะครูน่าจะแก้ข้อสอบไม่ทันแล้ว ถ้าครูดูไลฟ์ไลฟ์มันไว้น่าจะไลฟ์วันจันทร์ ครูน่าจะแก้ข้อสอบไม่ทันเพราะมึงสอบวันพุธนะครับ มุมอาจารย์มึงอ่ะต้องเป็นมุมรวมกันแล้วได้ได้เก้าสิบอยู่ตลอด มันเป็นมันเป็นเขาเรียกว่าจุดอ่อนของโจทย์เรื่องนี้อ่ะฟังนะครับ น้องเข้าใจคำว่าซิกมาโมเมนตัมไหมก็คือผลรวมโมเมนตัมใช่ปะ ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับ น้องสามารถใช้หลักการเวกเตอร์ได้ เวกเตอร์คืออะไรเห็นไหมก่อนเนี่ยมีเวกเตอร์กี่ตัว สองตัวเวกเตอร์บวกกันใช้หลักการหางต่อหัวเคยเรียนใช่ไหม เอองั้นดูดีนะถ้าพี่ใช้หลักการหางต่อหัวพี่เอาคนนี้ก่อน แปดคูณสิบโมเมนตัมเท่าไหร่ แปดสิบพี่อ่ะไปทางขวาถูกปะ นี่คือคนนี้ ไปนี้นะต่อ โมเมนตัมเท่าไหร่คนนี้โมเมนตัมเท่าไหร่หกอะไร ขึ้นข้างบนใช้หางต่อหัวนะ โอเคป่ะ งั้นนี่คือเวกเตอร์โมเมนตัมก่อนงั้นตอนหลังนะครับก็คือคนนี้มันคือการลากจากตัวนี้มาถึงนี้เลย ร้อยใจเย็นๆใจเย็นดูก่อนอย่าเพิ่งจดอย่าเพิ่งจดขอร้อง มึงรู้ร้อยเพราะอะไรมันสามเหลี่ยมตูดหมึกใช่ไหมสามสี่ห้าใช่ไหมเออไอเชี่ยเนี่ยไม่ใช่ความเร็วนะ ไอเนี่ยคือผลรวมโมเมนตัมตอนหลังได้